ขวัญได้อะไรกิน
แตงโมกิน
ไอแตงโมเหรอ อร่อยไหมอร่อยไหมกินให้ตาดูสิกินให้ตาดูหน่อย อร่อยเหรอ เนี่ยมันมีมะละกอสุกด้วยนะ
ฮะ
มะละกอสุกกินไหมเนี่ย ชอบไหมมะละกอสุกอ่ะ
ค่ะ
ไม่ชอบเหรอชอบกินแตงโมเหรอ
หนูไม่ชอบแบบก่อนหนูชอบแบบมือ
อ๋อ เอากินกิน กินแซ่บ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 นี่ไงแตงโมเขาชอบกินเอา ตายื่นให้ โอ้ หันมานี่หันมานี่หันมานี่ เออ เอาเสยผมหน่อย เอะเอะเอะ <laughs> อารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดี อารมณ์ดีเอาคีบกินอีก ค่อยๆกินไม่เป็นไรนะลูกค่อยๆกิน แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย แตงโมเขาชอบกินมากเลย อารมณ์ดีเพราะมีความสุข <laughs> อย่าเช็ดอย่าเช็ดไอ้ข้างไอ้ท้องมันปิ้นออกมาแล้ว แทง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 
<laughs>
สาวน้อยอารมณ์ดี <laughs> อ้าว นี่ จริงจริง จริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาทางนี้มันกล้องมันไม่เห็นเดินไปที่เก่า <laughs> ตาจับกล้องอยู่ <laughs> เออได้คุยกับหลานสนุกดี
หนู
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาเสือ
เอออย่ามาใกล้ตาสิตาจับกล้องไม่ได้เออ
เป็นตาเสือ
อะไรนะ
ตาเสือ
สอเสือ
เสือที่นู่น
อ๋อหนูเห็นเสือ
เดินขึ้นมาหนูจะเดินแล้วหนูเห็นเสือ
เหรอ สิงโต
สิงโต
สิงโตไม่ใช่เสือ <laughs> เอา สิงโต เดี๋ยวให้เต้นให้ดูหนูชอบเต้นเหรอเต้นเป็นเหรอ หนูไปดูสิงโตที่ไหนเอ่ย อะ
หนูดีสิงโตที่วัด
ที่วัด โอ้แล้วหนูไม่กลัวเหรอสิงโต หนูไม่กลัวเหรอ หนูอาบน้ำบ้าวันนี้ อาบไม่อาบไม่ได้ตัวมอมแมม
ไม่ได้
<laughs> ต้องอาบ เดี๋ยวอาบเดี๋ยวอาบเดี๋ยวอาบกับน้าเหมียวน้าเหมียวน้าเหมียวพาอาบสนุกดี เนาะล้างตัวให้มันสะอาดตัวมันจะได้ไม่เหนียวไง ตัวมันจะได้ไม่เหนียวอ้าว แซ่บหลายแซ่บหลาย
หมดแล้ว
อ่ะยังหมดแล้วก็ทิ้งไปเถอะเออถ้ามันแข็งก็ทิ้งไปกินไม่ได้ก็ทิ้งไปเอาตัวเอาใหม่เอาใหม่เอามันใหม่ มันใหม่มีเยอะแยะเอานี่มะละกอสุกก็มีแตงโมก็มีเอา ถ้ากินมะละกอดีนะลูกมะละกอมันจะทำให้ถ่ายท้องดี <laughs> ล้างลำไส้ดี โอ้โหทำอะไรงานนั้นเล่นแล้ว <laughs> ไอ้นั้น <laughs> ไอ้นั้นเล่นแล้วนั่นน่ะเล่นแล้ว <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายเนี่ยจะไม่อาบได้ไงก็ดูที่กินด้วยเช็ดด้วยอ่ะมันก็เหนียวตัวไปหมดสิ เนาะ ง่วงนอนยังเนี่ย ยังไม่ง่วงเหรอ ใกล้จะง่วงยัง เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จกินอิ่มก็นอนหลับปุ้ยสบายใจแล้ว อ่ะอ้าวตาขอให้ดูใกล้ๆหน่อย <laughs> ไม่ต้องมาใกล้เดี๋ยวมันกล้องมันนั่นยาก ตาต้องนั่งถ่ายนะเนี่ยตาต้องนั่งถ่าย แซ่บหลาย bye bye จบยังเอาอะไรอีกกินอะไรอีก ยังเอากินไปกินไป เม็ดไม่ต้องกินนะเม็ดเอาออก เม็ดเอาออก อ้าวได้แล้วอ้าวหันมานี่หันมานี่เดี๋ยวก็ bye bye เพื่อนๆหน่อย bye bye เพื่อน bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับของขวัญนะครับ ดูเด็กแล้วสบายใจครับผม เงียบ <laughs> เช็ดอย่างเดียวเลย <laughs> เอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> ครับแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ